เอาละครับผมการเชิญก็สู่ช่องซิกนายตอนนี้เราอยู่กับเกม One Piece มือถือนะครับผมนะจากแอปพลิเคชัน X7 Game เองใครอยากดาวน์โหลดเกมนี้ไม่ได้ด้วยการลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android หรือใครจะเล่นผ่าน Emulator นะครับผม LD Player Nox Player BlueStack เล่นได้หมดเลยนะฮะเพราะว่าผมก็เล่นในคอมเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะหรือจะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้ก็ได้เช่นกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะครับผมเกมจากอนิเมะชื่อดัง One Piece นั่นเองนะครับผมใครที่อยากจะปรับความเร็วเนี่ยสามารถปรับความเร็วได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะของผมเนี่ยปรับคูณ 10 ไว้แล้วนะฮะส่วนทางด้านของการแปลภาษานะผมสามารถเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษนะฮะเป็นภาษาไทยตรงนี้ได้เลยเวลาแปลภาษาเนี่ยบางครั้งบางทีตัวเกมมันเป็นภาษาจีนไงคนดูเราก็กดแปลจากภาษาจีนเป็นภาษาไทยได้นะฮะแต่บางอันก็คือเขาแปลให้แล้วนะคนดูนะบางอันก็คือเขาแปลให้แล้วเราไม่จำเป็นต้องแปลนะฮะใครจะกดแปลก็ตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เราก็กดปิดไปได้เลยท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้ก็เอาไว้นะฮะแต่ผมไม่ได้ใช้ผมกดปิดไปก่อนส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านของ item code นะครับผมนะทางด้านของสวัสดิการนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมากดรับทีเดียวนะคนดูนี่ item code เพียบเลยนะครับผมพวกคูปองนะครับผมแจกวันละ648หยวนด้วยนะคนดูสำหรับเซิร์ฟนี้นะฮะนี่กิจกรรมเติมเงินอะไรทั้งหลายแหละอยู่ในนี้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่เซิร์ฟเวอร์ใหม่ล่าสุดเลยก็แล้วกันก็คือเซิร์ฟเวอร์255นะครับผมนะ เดี๋ยวกดเข้าเกมไปก่อน เดี๋ยวดูว่าในตัวเกมนะฮะจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนี่เริ่มเกมมา อันนี้ผมกดคูณ10ไว้นะคนดู โอ้นี้ฉาก S นี่ว่ะ อันนี้จะเป็นฉาก cutscene นะคนดู ออกล่องเรือแล้วครับผม นี่จริงๆเราไม่ต้องกดคูณเลยก็ได้นะเนี่ยเพราะว่า มันเร่ง speed จากตรงนี้แล้วไง เร่ง speed จากตรงนี้แล้วไม่ต้องกดคูณก็ได้นะฮะ วิธีการ login ก็ login ผ่าน Gmail นะคนดูนะเหมือนเดิมเลยนะฮะใครที่ยังไม่มี Gmail ก็ไปสมัคร Gmail ก่อนเวลา login เนี่ยก็เนี่ย ID ของฉันตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมบัญชีเนาะกดเพิ่มตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคนดูแล้วก็ใส่ Gmail เข้าไปนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีแล้วก็กด login Gmail เก่าของเราก็ได้เช่นกันนะครับผมแต่ของผมเนี่ยคือมีแล้วนะฮะผมก็เลยใช้ Gmail เก่านะคนดูนะ เดี๋ยวกันต่อ เดี๋ยวตะลุยด่านไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปลองใส่ item code เริ่มเกมมาจะมีให้3ตัวนะคนดูโลโลโดอาโซโลมังกี้ดีลูฟี่แล้วก็นามินะฮะ3ตัว แน่ เนี่ยเขาจะแปลภาษาไทยให้แล้วนะอันไหนที่มันจำเป็นจะเป็นอ่ะเขาแปลภาษาไทยให้ละแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบย้อนกลับหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะไม่แปลให้นะคนดู นี่ เฮ้ยได้โคบี้มาด้วยว่ะ โคบี้ตอนเด็กนะครับผม แอนโดบีด้าครับผมตัวนี้ นี่ ปัจจุบันมันไปกินผลอะไรมาไม่รู้ตัวผอมแล้วนะครับผม แน่ อันนี้ตั้งชื่อ เดี๋ยวตั้งชื่อ นี้ก็แล้วกันนะ แรนดอมไปแรนดอมไป นี่โคโรบินนะผู้ชม โอ้โห ได้ก๊อตอูซบมาว่ะ ก๊อตอูซบตัวระดับ SSR แน่สีทองมาหนึ่งตัว อันนี้สุ่มฟรียังไม่ให้กดนะฮะมันให้เรา สอนให้เสร็จก่อนทำฝึกสอนให้เสร็จก่อน โอ้ใส่ไม่ได้ว่ะโรบิน โอ้ตัวเราเริ่มตายเร็วแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปอัพเลเวลเพิ่ม เลเวล5แล้วคนดู อุ้ยโบอาแฮนค็อกว่ะ เลเวล6อ๋อนี่ไงเขาให้เติมไอตัวหยวนตรงเนี้ย เดี๋ยวเราใช้ บัตรหยวนเลยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเขาแจกฟรีนะคนดูนี่เห็นไหม คูปอง648หยวนนะฮะเรากดใช้ไปเลย648หยวน เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมอันนี้คือฟรีนะครับผมนะแจกฟรีนะเนี่ยจาก VIP 0เป็น VIP 4เลย แน่ จาก V0 เป็น V4 ทันทีเลยคนดู อันไหนที่ต้องซื้อได้บ้างวะเนี่ยเดี๋ยวค่อยซื้อกันแล้วกันนะเพราะว่า ไอตัวไอ้นี่หมด เดี๋ยวรับทางด้านของโบอาแฮนค็อกก่อนอันนี้คือได้แล้วนะคนดูนะ แน่ได้แฮนค็อกมา1ตัวนะฮะแล้วก็ได้ กล่อง ของเลื่อนระดับนะฮะของเลื่อนขั้นนะคนดูอันนี้ ส่วนอันนี้เป็น68หยวนนะครับผม68หยวนสามารถเลือกได้3ตัว มีเซนโทมารุนะฮะมีกัปตันบากี้แล้วก็คอโคไดนะคนดู คอโคได อ่ะกดรับมา โอเคได้มา2อันนะครับผม เดี๋ยวสักครู่สักครู่ เดี๋ยวไปปรับเสียงก่อน โอเค อ๋อวันที่2ได้กัปตันอูซบมาอีกตัวหนึ่งว่ะคนดูแล้วก็วันที่6ได้ คูมะนะครับผมนะวันที่6นี้จะได้คูมะมาอีก1ตัว โอ้โหดูมันแจกดิคนดู เพียบเลยครับผม นี่ โบอาแฮนค็อกนะฮะแฟรงกี้แล้วก็ก็อตอุซบนะครับผม แล้วก็ได้ผลไม้ทองมาอีก 6,400 อันนี้เป็นซองเลเวล20ใช่ไหม เลเวล30เลเวล40จนถึงเลเวล70นะครับผม เรากดรับมาละอันนี้ นี่เช็คอินรายวัน อ่ะเดี๋ยวลองใส่ item code ดูนะครับผมอันนี้เป็น item code นะฮะ กดตรงนี้มาเลยสวัสดิการ แน่แล้วก็กดรับในคลิกเดียวถ้าเล่นในคอมพิวเตอร์นะครับผมนะมันก็จะง่ายหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเล่นในพวก iPhone iPad หรือว่าในโทรศัพท์มือถืออ่ะมันก็จะ ต้องพิมพ์ทีละตัวนะฮะแน่ ก๊อปใส่ก๊อปใส่ได้เลย คือแต่ละคนมันมีอยู่แล้วนะคนดูนะไม่ต้องเอาลงไว้ใต้คลิปก็ได้นะฮะ เพราะจะได้กันทุกคนอยู่แล้วคนดู เดี๋ยวของจะส่งไปในจดหมายนะครับเดี๋ยวไปดูในจดหมายทีเดียว วัสดุอันนี้เป็นผลไม้ทองนะ อันนี้ผลไม้หยกครับผม แล้วก็ของขวัญสุดหรูจำกัดเวลา โอเคมันจะได้มาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7ได้มาทั้งหมดเนี่ย7โค้ดด้วยกันนะผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าในเมลของเราเนี่ย มีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างนะฮะนี่ โอ้คนดูนี่ไง เฮ้ยมันแจกไอ้ โรโนอาโซโลกับลูฟี่ร่างนิกะเลยนี่หว่าเนี่ย ดูดิ ผลไม้ทอง อันนี้ตั๋วสุ่มนะฮะตั๋วสุ่ม50ใบ อันนี้อีก30เป็น80ใบเรากดรับไปเลย นี่ได้มาแล้วครับผมของรางวัลเพียบเลยฮะของฟรีนะคนดูตรงนี้ ของฟรีล้วนๆแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของตัวละคร มันมี2ตัวให้เลือกเอาตัวไหนดีวะเนี่ย ดูดิมันมีโซโลด้วยคนดูโอ้โห โคตรตึงครับผม โลโลโนอาโซโลตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นลูฟี่ร่างนิกะตัวนี้ โอ้โห โคตรเท่คนดู ลูฟี่ร่างนิกะเดี๋ยวผมเอาโลโลโนอาโซโลก็แล้วกันนะผมชอบโซโลมากกว่า จริงๆชอบ2ตัวแหละแต่ว่ามันเลือกได้ตัวเดียวไง เอาตัวนี้มาก่อน กัปตันบาร์กี้ เพราะโคไดแล้วกันนะอุ้ยเดี๋ยว เซนโทมารุก็แล้วกันตัวแท้ง เอาตัวแท้งมา1ตัว เลเวลไม่เพียงพอ แฮนค็อก1อูซบ1แล้วก็แฟรงกี้1ครับผมเรียบร้อย แหมตึงจัดตึงเปี้ยเลย เดี๋ยวไปจัดทีมก่อน นี่โอ้โหโคตรเท่โซโล แฟรงกี้ตัวแท้งไปเลยลูก กัปตันอูซบ อัพทีมก่อนอัพทีมก่อน
海で名を上げることが怖くて。
เลเวล100เลย อ่ะไหนลองดูซิ โอ้มันบดขยี้ได้เลยอ่ะคนดูพลังเราเยอะอ่ะดูดิ โคตรง่าย โอ้โหโซโล บดขยี้ไปลูก ผ่านด่านชิวๆ ปุ้ม หาย arena ครับผมอันนี้ login โอ้ของแจกเยอะมากเลยนะคนดูดูดิ โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยตัวสุ่ม อันนี้บอสโลกนะ อ่ะเลื่อนไปข้างล่างกัน โอ้โหได้1,000ได้อันนี้648อ่ะเดี๋ยวซื้ออันนี้ก็แล้วกัน โอ้โหกุญแจ กล่องอะไรวะเนี่ยอ๋อกล่องอาวุธแดงคนดู กล่องอาวุธแดงครับผมได้มาทั้งหมด2ชิ้นเลยนะ โอเคอยู่ โอ้โหได้แฮนค็อกมาอีกแล้ว ตั๋วสุ่ม กล่องรูน เฮ้ยมาแล้วครับผมทางด้านของไอตัว แฟชั่นนะครับ มาโคตรเร็วนี่ ได้แฟชั่นมาละ เดี๋ยวลองไปใส่ดู อันนี้เป็นกล่องอะไรวะเนี่ยอ๋อกล่องอุปกรณ์มัน โอ้โหดูดิ มาโคตรเร็วเลยคนดูดวงโคตรดีวันนี้ ไม่ต้องการันตีเลย เข้ามาให้ตามคำเรียกร้องเลย ผมแดงแชงคูด อ๋อมันให้เลือกตู้อ่ะคนดู ตู้ของแชง เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปใส่แฟชั่นให้กับ แฮนค็อกก่อน นี่ไงโคตรสวยดูดิแฟชั่นสวยจัด ได้แฟชั่นมาแล้วต้องใส่ ทองหมดครับผม เดี๋ยวนะ skin มันทำไมไม่ออกวะเนี่ยก็ใส่ไปแล้วนี่หว่าอ่ะใส่ไปละ แล้วก็อาวุธไหนดูสิ อาวุธ อ่ะอันนี้ก็แล้วกันนะครับผมของแฮนค็อกเลยของตัวมันเอง ได้มาอีกหนึ่งอันครับผมอาวุธเฉพาะนะฮะ โอ้โห อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ skin เหมือนกันว่ะคนดูแต่เป็นแบบเลือกได้นะฮะ ไคโด พลเรือโทกราฟหนวดขาว เมาโก้ ลูกของไอตัวไคโดอ่ะตัวเนี้ย เดี๋ยวค่อยมาเอาก็แล้วกันนะฮะ ตัวละครมันยังไม่มี
目障りじゃ。わらわに。
อ่ะลองดูครับผม ได้แฮนค็อกมาละ ดูว่าตัวละครมันจะเป็นยังไง เวลามันไปลงต่อสู้นะครับ บอกขยี้ไปก่อน โอ้ดูดิโคตรสวยเลยคนดูแฮนค็อกอะ ใส่ skin มาแล้วนะครับผม เฟี้ยวจัด นี่ดู skin ดู skin ดู skin แฮนค็อก จริงๆมีแฮนค็อกกับโซโล2ตัวก็พอแล้วนะเนี่ย ตึงเลยนะเนี่ย ของอัพเรือ อันนี้เต็มละ เดี๋ยวดูตัวละครกันบ้างนะคนดูว่ามีตัวอะไรบ้างนะฮะนี่ตัวละครเพียบเลย ทั้งโรโลอาโซโลนะครับผมดูดิ ซันจินะฮะนามิแฮนค็อกนะครับผมลูฟี่นิกะ อันนี้เป็นเซนโกคุนะฮะ นี่โอ้โหเพียบเลยดูดิ โอ้โหดูแต่ละตัว เซฟครับผม อันนี้พลเรือโทนะฮะ ฟูจิโทระ นี่ เพียบเลย โอ้ตัวละครเยอะมาก อุ้ยโคบี้มาแล้วเหรอวะเนี่ย โคบี้โคตรตึงคนดู ดูดิ เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างจัด แมงมุม คิซารุ อันนี้ มูซัน คุซันนะฮะอาคาอินุดูดิ นี่อันนี้ เบนแบ็กแมน โอ้โหเพียบเลยนะแต่ละตัว นะร้อยอสูรไคโดบิ๊กมัม ลูกของบิ๊กมัมเนี่ยหลินน่ะ ไอตัว ลูกเรือของหนวดดำนะฮะ หนวดไอตัวเลลี่ บิ๊กมัมแชงผมแดง ยามาโตะ ฟินิกมัลโก้แล้วก็คาตาคุรินะฮะนี่ หนวดขาวหนวดดำโอ้โหดู เพียบเลยคนดูตัวละคร เนี่ยฮะ ดูดิ ตัวละครเยอะมากนะผู้ชมเกือบจะทุกตัวในแอนิเมชันเรื่องวันพีซเลยนะครับผมนะ อ่ะลองดูกันละกันนะฮะใครที่ชื่นชอบแล้วชอบใจนะผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยเด้อทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android หรือจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้ได้เลยนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม